ร้านอาหารตาลคู่และรีสอร์ทรับบริการจัดเลี้ยงประชุมสัมมนา ห้องพักสะอาด บรรยากาศเงียบสงบ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ตาลคู่รีสอร์ท ถนนเฉลิมพระเกียรติ ติดแยกวัดโบสถ์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม สาม เก้า แปด ห้า ตาลคู่รีสอร์ท บริหารงานโดยสจสุภาพขุนศรี ครับท่านผู้ชมครับพบกับกีฬาเมืองคอนในช่วงที่สองครับ ยังคงทำหน้าที่กันครับผมจรัญ สมุทรศิกแล้วก็
ยุทธการรัตนมาศครับ
แล้วก็มีแขกพิเศษครับ
ผมคณาพันธ์คอรภาพงศ์ครับต่อโต้งครับ
มัน อ่าต่อโต้งมาถึงในช่วงเขาเรียกว่าช่วงไฮไลท์ของฟุตซอลเทพไทยครับนะครับ ก่อนที่จะไปไฮไลท์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ยังยังกี่ทีมแล้ว
อ่าณ วันนี้นะครับที่เราจะออกอากาศวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับก็เหลือรอบแปดทีมนะครับ
แปดทีม
ทุกรุ่นครับ
อืม อืม
มีแปดรุ่นรอบแปดทีมยกเว้นรุ่นโอเพ่นนะครับที่เรายังยังไม่แข่งขัน
ครับ อืม
นะครับเข้ารอบแปดทีมหมดแล้วนะครับ
ก่อนถึงรอบแปดทีม
ครับผม
ต่อต้องอ่าบอกกล่าวท่านผู้ชมหน่อยว่า
ครับ
ปีนี้ ผลการแข่งขัน บรรยากาศการแข่งขัน แล้วก็ในส่วนของเสียงตอบรับจากท่านผู้ชมที่เข้าไป ชมการแข่งขันให้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็เสียงตอบรับนอกจากปกติแล้วเสียงตอบรับจากในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่ง
ครับ
น่าจะตอบรับดีปกติแล้วครับตอนนี้เสียงเราไปขยายกว้างต่างจังหวัด
อืม อืม
นะครับต่างจังหวัดนี่ยอมรับในการจัดการแข่งขันเราเยอะนะครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าต่างต่างจังหวัดเริ่มมาสัมผัสพอสัมผัสเสร็จก็บอกว่าปีหน้าต้องมาอีกต้องมาอีกนะครับก็ชวนชวนหลายทีมในต่างจังหวัดเข้ามาเข้ามาอีกในปีหน้าแน่นอนนะครับ
อืม อืม อืมครับ
แล้วทีมตอนนี้แปดทีมสุดท้ายเหลือ
แปดทีมสุดท้ายแต่ละรุ่น
แต่ละรุ่น
อืม
นี่ครับก็ถ้าผมสรุปคร่าวๆนะครับ
รุ่น ครับ
อ่า
ไอไอไอพี่น้องรับทราบมันก็คืออย่างรุ่นสิบสองปีนะครับก็มีทีมค่ายมวยจ่าทิศซึ่งมาจากฉวาง
ครับ
อืม
ถามว่าทำไมค่ายมวยจ่าทิศเพราะว่าปกติสนับสนุนมวย
ครับ
แล้วเด็กก็อยากไม่อยากเตะมวยละอยากเตะบอล
อยากอ่า อยาก
อ่า
อยากจะเปลี่ยนกีฬาบ้าง
เกียรติกีฬามาก็มาส่งเสริม
เอ่อ
ครับ
ฟุตบอลก็ได้ประสบความสำเร็จนะครับค่ายมวยจ่าทิศทีมโลก
อืม จากอาทิตย์นี่จะไปไปไปพบกับ
อ่าทีมอรุณศึกษาน่าจะ
อรุณวัดดารุณ
โรงเรียนโรงเรียน
ดารุณศึกษา
ดารุณศึกษาน่า
ที่รถพิบูล
ที่ร่อนพิบูล
ใช่ใช่ใช่ครับครับครับน่าจะถึงเทนสนุกแล้วก็มี
อืม ในส่วนของ สองทีมนี้เป็นไงบ้างในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา
รอบคัดเลือกชนะ
ฝีเท้าเป็นไงบ้าง
ชนะส่วนใหญ่เฉียดฉิวครับไม่ขาดครับ
โอ้ครับอืม
อืม
มาแบบหนึ่งศูนย์หรือชนะจุดโทษมา
นี่เป็นรุ่น
สิบสอง ปี
สิบสองปี
นะครับ
มีอีกหลาย
เอา
นี่หนึ่งคู่ยังมีอีกอีกหนึ่งคู่ก็ก็น่าติดตามลงก็คือทีมเชิงทะเล
ทีมมีอีกหลายทีม
เชิงทะเลมาจากไหน
มาจากภูเก็ตครับ
โอ้
ภูเก็ตเลยครับลงทุนเยอะครับ
มาจากต่างจังหวัดครับ
ตำบลเชิงทะเลแน่ๆเลย
อ่าใช่ใช่ครับ
อืม
อืม
เขาก็ยอมรับในการจัดการแข่งขัน
ครับ
นะครับแล้วก็มาเจอกับทีมพันถ้ำพนารา
อ๋อเด็กนครศรีธรรมราช
เด็กนครศรีธรรมราชคู่นี้นะ
นี่สิบสองปีเหมือนกัน
สิบสอง ปีอีกสองคู่สิบสอง
ครับ
ปีก็ทีมเทศบาลเมืองปากพนัง
ครับ
อืม
พบกับทีมหัวไซ
ครับ
ต่างอำเภอหมดเลยครับและเทศบาลนครเนี่ยคือทีมตัวแทนของในส่วนของอำเภอเมือง
ครับ
พบกับท่าเรือมิตรภาพนี่คือแปด
โอ้ท่าเรือมิตรภาพก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาครับ
อำเภอเมืองเหมือนกัน
อำเภอเมือง
ครับสนุกแน่นอนรุ่นสิบสองปีเบียดกันสนุกซึ่งบางครั้งคนไปดูสิบสองปีคิดว่าเด็กสิบหกแล้ว
ครับ อืมครับ
เพราะชั้นเชิงมันมันมันกระโดดไปเยอะ
อืม
ครับ
ในส่วนของแปดทีมนี้นะครับ
พอมีแววไหมเด็กสิบสองปีทั้งทั้งแปดทีมที่จะปะทะกันพบกันใน ช่วงวันที่วันที่สองนะ
วันที่สองตุลาครับนะครับวันที่สอง
วันที่สองตุลาคมเป็นไงบ้างมองภาพรวมแล้วต่อโต
ถ้ามองแล้วผมมอง
เด็กสิบสองปีรุ่นนี้เที่ยวนี้
สูสีเลยท่าน
อืม
ครับ
บอกไม่ได้เลยว่าพลิกได้ตลอดครับไม่มีผมมองได้เลยว่ามีใครไม่ได้มีทีมใดกระโดดเด่นขึ้นมาเลยครับนะครับแปดทีมนี้คือของแท้หมดเลยครับ
พลิกได้ตลอดเวลา อืม อืมครับ อืม
ครับ
ของแท้หมดเลย
เอารุ่นต่อไป
แล้วต่อไปครับ
ไปรุ่นสิบสี่ปีนะครับรุ่น
รุ่นสิบสี่ปี
อืม
สิบสี่ปีนี่ที่โดดเด่นน่าจะเป็นโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์
อืมมา
ครับ
นะครับเรียนสุราษฎร์นะครับ
จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
มาเจอกับทีมหน้าหนูบีซึ่งอยู่ในบริเวณของ
ไอ้นี้สิบเท่าไหร่ปีนะ
สิบสี่ปีครับนะครับเจอกับอ่า
สิบสี่โอ้โตขึ้นมาขึ้น
ครับ
โตขึ้นมาอีก
ก็ โรงเรียนกีฬาน่าจะอ่า
น้าหนูนี่จากไหน
หน้าหนูก็เด็กอ่าในส่วนของเทศบาลนคร
โอ้แต่ชื่อ
ครับ
นะครับ
น้าหนู
อ่าจะชื่อชื่อหน้าหนู
น่าจะเป็นคู่ผู้ชื่อผู้สนับสนุน
อ่า
อืม
อ่า
ก็คนสนับสนุนเองนะครับ
น่าจะชื่อหนู
แสดงน้าหนูไม่ธรรมดาเพราะมีน้าหนูบี
นะครับ อ่าหน้าหนูเองครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งทีมคือศิษย์เก่าปทุมมาท่าศาลา
จากท่าสลาครับอืม
นะครับท่าศาลาเจอกับทีมปากพนัง
อืม
ปากพนังนี่คือเป็นส่วนใหญ่
ฝนปากพนังอืม
ครับก็ก็เป็นโรงเรียนโรงเรียนสตรีปากพนัง
ครับ
เยอะนะครับแล้วก็อาอาอาจารย์ส่งเองเพราะโรงเรียนไม่ได้สนับสนุน
อืม ครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเด็กอยากเล่นกีฬา
แล้วก็เลยใช้ชื่อ ก็ปากพนังนี่ก็เป็นตัวเต็งนะครับ
ตัวเต็งนะ
นะครับครับ
ฝนปากพนังตัวเต็งเลย
ครับครับตัวเต็งครับปากพนัง
เอาคู่ต่อไปนี่น่าสนใจ
คู่ต่อไปก็คือนายนนท์เด็กท่าโพครับ
โอ้แต่
แล้วมาเจอกับอรุณโรงเรียนอรุณนี่ดารุณเหมือนกัน
ดารุณเหมือนกันโรงเรียนดารุณศึกษา
มีสิบสองและสิบสี่เข้ารอบตัดเชือก
โอ้ดารุณนี่มาแรง
เก่งเก่งนะรุ่นนะ
ในผอผอน่าจะติปเยอะนะครับนะครับ
ครับ
อืมเพราะว่าดารุณเนี่ย
นั่นเอง
จะเป็นโรงเรียนที่เอ่ออยู่ในสังกัดคริสตจักร
ครับ
ครับผม
อืม
แล้วอีกคู่สุดท้ายครับลูกพระลูกพระพรหมกับทีม
ลูกพระพรหมอืม
น่าจะ
สุวัสดิ์ เอฟ ซี
น่าจะมาจากอำเภอซับผม
สุวัฒน์เอฟซีนี่จาก
อ่าสุวัสดิ์น่าจะอ่าในส่วนของพื้นที่แถวหัวถนนแถวนี้ครับนะครับผู้ผู้ปกครองส่งเองชื่อคุณสุวัสดิ์
หัวถนนเนี่ยโอ้คน อืม
ครับ
ครับ
นะครับตอบได้เลยเรื่องสี่ปีนี้ถ้ามันไม่เหมือนสิบ สิบ สิบสองปีนะครับผมมองแล้วนี่โรงเรียนกีฬากับโรงเรียนปากพนัง
ครับ
เต็ง
กับเต็งครับนะครับเต็งครับ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นอ่าเต็งเต็งก็อาจจะ
ปากพนังกับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับ
อาจพลิกล็อกได้
อาจจะพลิกได้อืม
อาจจะพลิกล็อกนะครับขอต่อไปรุ่นสิบหกปี
รุ่น รุ่นต่อไปครับ
สิบหกปีครับ
นะครับ สิบหกปีสิบหกปีก็
ปีนี่
อืมที่น่าสนใจอืม
แอนมอนน่าจะเป็นเด็กเบญจมะนะ
ครับผม
อืมแต่ว่า
ครับเจอกับทีมต้นน้ำต้นน้ำคือตัวตัวเต็ง
ครับ
ต้นน้ำคือจากพื้นที่
พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะเป็นเด็ก
ครับ
เป็นเด็กที่ เก่งระดับต้นๆของจังหวัดแล้วก็โค้ชโค้ชไปไปดึงตัวเอาไว้
ครับ อืม โอ้ก็มา
ก่อนหน้านี้คือดึงตัวไว้ก่อน
ก็รวม
อืม
ลงนะ
รวมคล้ายๆรวมดารารวมทีม
รวมรวมดารานะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นต้นน้ำครับ
ครับทีมต้นนะ
อีกทีมหนึ่งครับ
อีกทีมก็น่ากลัวครับโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์
อืม
ซึ่งโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นี่
โอ้สิบหกปีสิบสี่ปี
ครับ สิบหกปีครับ
เอ่อทีมหนึ่งแล้วแล้วก็มาสิบหก
ครับมาสิบสิบสิบหกครับน่ากลัวครับ
ครับ อืม
เจอกับพรหมคีรีพิทยาคมนะครับ
อ่าพรหมคีรี
เด็กโรงเรียนพรหมคีรี
ก็อำเภอพรหมคีรีครับ
โรงเรียนมัธยมนะ
นะครับ นะครับ
ครับ
ก็ผมขอไปรุ่นสิบแปดเลยนะครับ
สิบแปดเลยครับ
ครับรุ่นสิบแปด สิบแปดปีนี่
อืม
สนุกมากครับสนุกจริงๆเพราะว่า
ครับ
เด็กสิบแปดปีนี้นี่ถ้ามองแล้วน่าจะขึ้นประชาชนได้หมดแล้ว
อ่าครับ
นะครับ
อืม
คู่แรกก็คือพรหมคีรี เอฟ ซี พบกับสิงห์อ้อมค่าย
อืม
ก็เด็กพรหมคีรีเจอกับเด็กท่าแพ
ครับ
ครับ
อ่าพรหมคีรีเด็กท่าแพ
โอ้ครับอืม
สิงห์อ้อมค่ายคือเด็กท่าแพทั้งหมดเลยครับ
แต่ อ่าท่าแพ
นะครับแล้วก็มีขนอมครับ
อืม
ขนอม
ขนม เอฟ ซี
ครับแล้วมาเจอกับสจชัยรัตน์บี
เออคุ้นคุ้น
คุณคุณส
<laughs> คุณ
เออ
จชัยรัตน์
คุณครับ
เป็นอะไรกับคนยุทธการนะ
ไม่รู้นะไม่รู้เป็นอะไรกับคนข้างๆผมนี่ครับ
ครับ
อ่า
อ่าสจชัยรัตน์นี่สองทีมนะครับนะครับอีก
อ่า ชัยรัตน์รัตนมาศ
อ่าชัยรัตน์
อันนี้ชัยรัตน์บี
อ่าบี
อืม
น่าเสียดายครับถ้าสมมุติสจชัยรัตน์บีชนะต้องไปเจอกับสจชัยรัตน์เอ
ก็ดีครับ
ซึ่งสจชัยรัตน์เอนี่อ่าอ่า
ต้องรู้ต้องดูว่าชัยรัตน์ไหนจะชนะ
อ่าถ้าใครชนะก็คือรางวัลที่สามอย่างน้อยได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับได้อยู่แล้วรางวัลที่สามเจอกับแต่กับทั้งคู่อาจจะไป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 เจอรอบเนี้ยก็ได้ที่สามแต่รอบชิงยังไม่รู้ว่าสจชัยรัตน์จะเข้าไปหรือไม่
อืม อืม สิบแปดปีนี่พอมีลุ้นไหมชัยรัตน์
อ่า
เอบี นี่
อ่าชัยรัตน์น่าลุ้น
ก็หวังแชมป์
นะชัยรัตน์เอ
อ่า
<laughs> บอกได้เลยหวังแชมป์
นี่น่าจะทีมอีกหนึ่งทีมน่ากลัวครับคือนาปอ
อืม
<laughs> นาปอโอ
นะครับซึ่งเป็นเป็นโค้ชระดับ
้
อืม
มือหนึ่งของจังหวัดนคร
ครับ
จังหวัดด้วยโอ้
อืม
แล้วก็มีตัวจังหวัดไปเล่นอยู่ด้วย
นาปอ
อืม
คือตัวจังหวัดเนี่ยแยกเป็นสองสามทีมเลยครับระหว่างนาปอสจบีสจชัยชัยรัตน์บีกับสจชัยรัตน์เอ
ครับ ครับ ชัยรัตน์ เอครับ
แยกเป็นสามกลุ่มเลย
ครับ
แยกเป็นสาม
กระจายดาราไว้สามทีม
กระจายดารา
อืมอ๋อแสดงว่า
มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับไม่ดาราไม่ไม่ได้กองมาทีมเดียวเพราะนั้นพลิกล็อกได้หมดเลยนะครับ
ครับ อืม ก็ไปสร้างโค้ชสร้างทีมสร้างเอ่อทีมเล็กๆขึ้นมาอืม
ครับ
นะครับนะครับก็ก็ส่วนใหญ่เราจะมองว่า
ครับ แล้ว ครับ
รุ่นเยาวชนนี่ไม่ได้กระจุกอยู่ในใน
อำเภอเมือง
ครับ
หรือในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาจากหลายจังหวัด
นะครับครับ หลายจังหวัด
เมื่อวานก็สจรัฐกระซิบบอกมาแล้วว่าทีมสจรัฐ A และ B เนี่ยตอนนี้อัดฉีดไปแล้วสามหมื่น
โอ้อัดฉีดสาม
โอ้ย
อัดฉีดไปสาม
หมื่น
มากกว่าเงินรางวัลสอง
หมื่นทีมอื่นต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ
อืมครับ
สองสองเท่าเลยครับ
<laughs> สามหมื่นแล้วครับ
อืม
นะครับ
อ่ะมี
รุ่นประชาชนก็ก็ก็คงจะสนุกครับ
ประชาชนครับ
ครับ
เมื่อวันพฤหัสนะครับในส่วนของรองแชมป์เก่าก็ผ่านไปวุดวิด
อืม
ชนะแค่หนึ่งศูนย์นะครับทีม
รองแชมป์เก่าคือทีมจาก
สอแก้วจันทร์
สอแก้วจันทร์จาก
ส
เฉลิมพระเกียรติ
สอแก้วจันทร์เฉลิมพระเกียรติแต่เด็กทุ่งสงเข้ามา
ในตุ้งทรงโอ้
โอ้ครับแล้วแต่ว่าทางทางสจ
มานะ อืม
ครับ
อ่าเฉลิมพระเกียรติดึงมา
<laughs> ครับ
ครับผม
อืม
แล้วเต็งหนึ่งก็ ผ่านไปนะครับไปเจอกับอบตท่าเรือ
อืม อืมเต็งหนึ่งคือ
นะ หจกเรือนทอง
เรือนทองนี่มาจากไหนอีก
ผมไม่รู้ว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนอยู่ที่ไหนครับแต่น่าจะ
อืม
นครแน่นอนแต่ตัวตัวเล่นนี่
อืม ตัวผู้เล่นเดี๋ยว
ผสมผสานกันตัว
อืม
อืม
อำเภอเมืองตัวปากพนังมารวมก็เหมือนกับ
ครับ
รวมดาราเหมือนกัน
รวมดาราเหมือนกัน
อืม
อืม
จับรวมดารามา
คืออยากรู้ว่าเวลาเอกชนสนับสนุนนี่มาจากไหนยังไงจะได้ขอบคุณเขาอืม
อืม เออ
ครับผมและอีกหนึ่งทีมที่ที่ที่จะเข้ามาก็คือทีมจากฉวางทีมอูมี่ก็น่ากลัวอีกหนึ่งทีม
ครับ อืม
และปตทท่าโพเออ
อืม
ปปตททุ่งโพเพิ่งเปิดใหม่มาที่สุดที่สุด
ครับ อ่า อบตอบตทุ่งโพ
อ่าไม่ใช่อ่าอ่าปตท
อ๋อปตท
ปตท
ปั๊มน้ำมัน
อ่าปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
ของคุณสมพร
อ่า
สมพรศรีเพชร
ใช่ครับ
ซึ่งจะเปิดสนามหญ้าเทียมอยู่แถวหัวถนนด้วย
ครับ
อ๋อแสดงว่าคุณสมพรนี่ก็
ส่งเด็กไปแข่งด้วย
ส่งมาร่วมด้วย
ส่ง ส่งมาร่วมด้วยแล้วก็
ครับ
อย่างน้อยก่อนจะเปิด
น่ากลัว
นี่อดีตนายก
สนาม
นะครับ
สมาคมกีฬาจังหวัดด้วยนะครับ
นะ
อืม
ท่านสมพรศรีเพชรเนี่ย
นะครับแล้วก็
อ่าทีนี้ทีมประชาชนเป็นยังไงบ้างตอนนี้บรรยากาศภาพทีมประชาชน
ก็ก็ก็ ประชาชนนี่เป็นตัวไฮไลท์ของแต่ละวัน
อืมครับอืม
นะครับผมจะจัดการแข่งขันช่วงตั้งแต่สามทุ่ม
อืม
เป็นสองคู่สุดท้ายสองคู่สุดท้ายสำหรับประชาชนซึ่งประชาชนเขาก็ชอบเด็กรุ่นนี้ก็ผมนอนดึกอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับเอามาช่วง
อืม
สามสี่ ทุ่มเนี่ยนั้นเรียกเรียกเรียกคนมาก่อนอ่าเพิ่งอ่าคนก็มารอมาดูรุ่นประชาชนคนจะเยอะที่สุดนะครับรุ่นประชาชน
ครับ ครับ อืม อืมครับทีนี้แฟนคลับรุ่นสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดรุ่นประชาชนเป็นไงบ้างในบรรยากาศในสนามแฟนคลับเขา
บรรยากาศถ้ามีเสียงกรี๊ดมากที่สุดก็คือรุ่นสิบแปดปี
โอ้ครับรุ่นกำลังหนุ่ม
เพราะ หนุ่มแล้วก็สาวๆเยอะ
อืม อืม
แล้วปีนี้ก็ต้องบอกว่าสาวๆเยอะกว่าปีที่แล้วผมจับภาพมาเยอะแยะเลยครับ
ครับอืม
สาวๆมามาเชียร์
อืม
สวย
นักกีฬาที่แบบร่างกายแบบเป็นเป็นแมนอะแมน
อืม
ๆอ่าครับครับครับนะครับ
แมนสาวๆจะชอบอ่า
เยอะครับผู้หญิงเยอะ
เยอะ
ทีนี้ในใน ช่วงของ ปิดสนามนี่จะมีคู่พิเศษอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
เราจะทำการแข่งขันในช่วงวันปริศนาวันที่เก้าแต่ก่อนวันที่เก้า
ครับ วันที่แปด
วันวันที่แปดนะครับ
อืม
ไฮไลท์ก็อยู่ที่การมอบถ้วยรางวัลจากท่านอภิสิทธิ์
อืม อืม
ท่านอภิสิทธิ์จะมอบถ้วยรางวัลให้แก่ประธานจัดการแข่งขันน่าจะมอบให้ท่านมาโนชเสนพงศ์
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีคู่พิเศษ
อืม
นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็วันนั้นก็น่าจะมีคู่โอเพ่นที่สี่คู่เด็ด
ครับอืม
นะครับแล้วคนต้องเยอะแน่นอนนะครับมีคู่พิเศษแล้วมีคู่ระดับโอเพ่นรอบน็อกเอาท์
อืม อ่าโอเพ่นนี่มาจากไหนบ้าง
นะครับ รุ่นโอเพ่นเนี่ยมาจากทั่วสารทิศของประเทศไทยทั่ว
ทั่วประเทศ
อืม
ทั่วประเทศ
ประเทศมา
มารวมทีมกัน
มารวมทีมกัน
มารวมทีมกันมาชิงกัน
ใครรวมทีมกันเป็นหนึ่งทีมดาราทีมไหนก็ว่ากันไปอันนี้เปิดเปิดกว้างเลย
ครับ
ผมบอกกันนิดนึงว่าในตัวของเด็กจังหวัดนครศรีธรรมราช เปอร์เซ็นต์ที่จะลงในรุ่นโอเพ่นเนี่ยผมเช็คแล้วนะครับ
อืม
ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงสามสิบ
ตรงนั้นมาจากต่างจังหวัดหมดเลย
เพราะว่า รถต่างจังหวัดมามามาหมดเอาตัวเด็ด
อืม
ดารามา
ต่างจังหวัดดารามาเด็ก
อืม
อดีต
นครประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใน
ทั้งอดีต
ครับ
รุ่นประชาชน
ทีมชาติทั้งทีมชาติทั้งแบบผู้
อืม
นะ
ตกรอบทีมชาติหรือสโมสรต่างๆมาหมด
มามาหมดเลยครับตอน
อืม
มาหมดเลย
นี้ตัวตัวเครื่องบินจองกันเรียบร้อยหมดหมด
ครับครับ
ครับอืม
แล้วนะครับนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนวันที่แปดไฮไลท์ก็คือท่านอภิสิทธิ์มามอบถ้วยรางวัลและมาเล่นคู่พิเศษ
แต่ก่อนถึงวันที่แปดเนี่ยรางวัลเรายังมีแจกทุกวันนะ
มีมีครับมี
อืม
มีทุกวันเลย
ครับมีตอนนี้แจกทุกวันครับ
รางวัลรางวัลมีแจกทุกวัน
นะครับวันรางวัล
ถ้าไปคุณผู้ชมได้รางวัลกลับบ้านถึงไม้ถึงมือกลับก่อน
มาได้เลยครับมามามาที่สนามฟุตซอล
ครับ
อืม
เดือนสิบที่ดีดี
ครับ
อืมครับ
สเตเดียมนะครับแล้ววันวันที่แปดคงจะมีของรางวัลแจกและก็วันที่เก้าก็มีนะครับ
อืม ครับ
ครับ
นะครับ
ทีนี้เตรียมความพร้อมวันที่แปดวันที่เก้าไว้อย่างไรบ้าง
ความพร้อมวันที่แปดที่เก้าก็หนึ่งในส่วนของพื้น
สนามสนามแตกนี่ไม่มีปัญหาแล้วเตรียมความพร้อมความปลอดภัยเตรียมความพร้อมเรื่องการเข้าชม
สนามณวันนี้ถ้าก่อนวันที่แปดที่นั่งไม่พอแน่นอนครับ
ครับอืม
ครับ
ก็ประสานทางเทศบาลแล้วขอที่นั่งเพิ่ม
อืม
ขอเก้าอี้เพิ่มนะครับโต๊ะไม่ต้องนะครับขอเก้าอี้เพิ่ม
อืม อืม
อืม
แล้วก็ขอพื้นที่จอดรถน่าจะต้องประสานโรงเรียนจรัส
อืม
ศูนย์เด็กเล็กเด็กเล็กนะครับ
ในในขออนุญาตใช้สถานที่หน่อย
อืม
สถานที่ครับ
หรืออาจจะขออนุเคราะห์
อืม
ถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์
โอ้ย
จากนายกชวัฒน์เสนพงศ์ผสชวัฒน์เสนพงศ์บ้างเพื่อสนับสนุนการกีฬา
ได้ข่าวว่าจะถ่ายทอดเดือนสิบเดือนสิบผมก็จะขอมาต่อเลยนะครับเพราะว่าต้องต้องถ่ายทอดครับถ้าผมตอบได้ว่าเราเป็นงานใหญ่เ
อืม อืม ครับ
อ่า
พราะนั้นถ้า งานถ่ายทอดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขยายผลไปอีก
งานระดับประเทศอะ
อืม
เยอะนะครับ
ครับก็ถือว่าน่าชื่นชมยินดี
ต้องฝากรองยุทธการด้วยนะครับว่ามีถ่ายทอดยังไงเอาสักวันที่แปดและวันที่เก้าเลยก็ได้ครับ
อืม อืม
ครับ
เพราะวันที่เก้านี่รอบชิงชนะเลิศนี่
เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
เสาร์อาทิตย์
ครับโอ้คงจะเข้มข้นนะครับบรรยากาศของตั้งแต่วันที่สองวันที่สามเรียกว่าแปดทีมสุดท้าย
นะครับ
ครับ
ครับคนแน่นอยู่แล้วครับ
อ่าแปดทีมสุดท้าย
ช่วงนี้คือแน่นอนเข้มข้นเพราะว่า
ช่วงงานเดือนสิบด้วยตรงกับงานเดือนสิบด้วย
ตอนนี้มันรวมยอดนักฟุตซอลทั้งหมดมารวมในอาทิตย์
อืม
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเป็นคุณตัวพระเอกหมดเลยพระเอกหมดเลย
ตัวตัวพระเอกหมดเลยครับ เหลือแต่พระเอกเลยครับตอนนี้รอบแปดทีมเหลือแต่พระเอกครับ
อืม อืมแล้วก็
พระรองนี่ก็
รอชื่นชมนางเอกรอบขอบสนาม
นอนอยู่บ้าน อ่าอืม
ครับ
อืมสีสันบรรยากาศเวลาพักครึ่งเวลาจะแข่งขันในคู่ต่อไปอะไร
พระรองนะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างจากปีที่ผ่านมากับครั้งที่สิบสองนี้
เอ่อความแตกต่างของปีที่ผ่านมาก็คือครั้งนี้
อืม
ในช่วงพักครึ่งแต่ละช่วงบางทีนักกีฬาจะเครียดนะครับเครียดเยอะเครียดเยอะแต่ละสุดรู้สึกปีนี้นักกีฬาเริ่มเบาบางเยอะเยอะแต่ว่าถ้าเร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 ามองบางคู่
ครับ อืม ครับ อืม อืม อืม
คนชมน้อย
ครับ
ด้วยเหตุผลเพราะการดูของผู้ชมมีการพัฒนา
อืมครับ
พอพอเจอสมมติไปเจอทีมกอไก่
อืม
เล่นไม่ได้เรื่อง
ไม่อยากดูละ
อืม
ไม่อยากดูแล้ว
อยากดูทีม
ครับ
เพราะว่าเคยเห็นทีมขอไข่เล่นสนุก
ที่มัน ดูทีมของใคร
นี่คือคือ
อ๋อ
ดีกว่าอ่านะ
ดีขอไข่ดีกว่า
อ่าอะไร
อืม
นะครับนี่
เงี้ยอ่า
ก็ต้องประชาสัมพันธ์ว่าต้องให้กำลังใจทุกทีม
นี่คือ เออ ส่วนใหญ่ที่ที่มามามาชมที่ไม่อยากอ่าอยากสนุกก็คือเจออยากไปชมทีมเด่นๆ
อืม อ๋อครับ
นะครับในส่วนของทีมไม่เด่นก็อาจจะเป็นในส่วนของผู้ปกครอง
อืม
ครับ
ในส่วนของกองเชียร์โดยเฉพาะเฉพาะกลางนะครับ
ต้องให้กำลังใจเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเวลาเราไปแข่งต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมบางทีอ่า ต่างประเทศที่เชียร์ทีมไทยบ้างเราเวลาเขามาแข่งบ้านเราเราก็เชียร์ทีมเขาบ้างอืม
แต่เป็นเรื่องปกตินะฮะสมมุติว่ามีแมนยูแข่งเราก็ดูแมนยูสมมุติไปไปทีมไอ้รู้สึกทีมแบ็กเบิร์นพวกนี้ที่เราสโมสรใหญ่นะคนดูก็น้อยเป็นเรื่องปกติเพราะการพัฒนาการดูการฟังของคนมันเริ่มพัฒนาขึ้นเพราะฉะนั้นนักกีฬาต้องพัฒนาด้วย
อืม ครับ อืม อืม อืมครับ ครับ ก็โดยภาพรวม ภาพรวมดีขึ้น
ดีดีขึ้นครับดีขึ้นมี
น่าดีขึ้นอ้าว
ประเด็นสุดท้ายหน่อยหนึ่งอาจารย์
การพัฒนาหลายเรื่อง
มีเรื่องหนึ่งเพราะว่าหนึ่งทีมมากได้รับความสนใจเยอะ
ประเด็นร้อนอยู่ยัง ครับ
ครับ
งบประมาณมีคนสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานตรวจสอบจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเห็นว่าจะเข้ามาแวะเวียนดูแลถามตรงๆงบประมาณในการจัดฟุตซอลเทพไทยครับ
ครับ อ่าฮะ
คำว่าท่านพูดเมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่าสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับ
อืมครับ
ครับ
คือนั่นคือเงินของแผ่นดิน
อ่าถูกต้องครับ
แต่งานจากการแข่งขันนี้ไม่มีเงินแผ่นดินครับมีเงินของหนึ่งนะครับนี่นั่น
อืมครับ เงินบริจาค
เงินของท่านสสเทพไทย
อืม
นะครับเป็นเงินรางวัลส่วนหนึ่งสองเงินค่า
เงินส่วนตัว
เงินส่วนตัวของค่าของค่าสมัครของแต่ละทีมเนี่ยทีมโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์เขาก็จ่าย
ครับ
มีค่าสมัคร
ค่าสมัครมา
อืม
อ่า
เรียนฝนนครเขาก็จ่ายมา
ครับ อืม
อ่า
เขาคือผู้สนับสนุนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
อีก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 หนึ่ง
ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนอีกหนึ่งคนอ่า
อ่าอีกหนึ่ง
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือสปอนเซอร์
ครับ
อ่า
ซึ่งสปอนเซอร์ที่จริงถ้าผมบอกท่านจรัญจริงว่าผมขอสปอนเซอร์ประมาณสักสิบเจ้าได้แต่ตอนนี้มาเป็นสาม
อืม
สามสี่สิบ
ครับ
เออ
ด้วยเหตุผลเพราะว่าศักยภาพของเรา
อืม
เขามองแล้วว่าเราคืองานใหญ่
อืม
อืม
เขาก็อยากโฆษณาในส่วนแปดสิบอ่าหกสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
สปอนเซอร์เดินเข้ามาหาเองนะครับ
ครับอืม
ครับ
มาขอว่าขอสนับสนุนติดป้าย
กีฬาอืม
นะครับหนุนกีฬา
ครับ
นะครับนั่นคือสามส่วน
ก็แสดงว่างบประมาณแผ่นดินนี่ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
แม้แม้แต่สตางค์แดงเดียว
ไม่ ไม่มีเลยครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสตงนครสตงภาคสบายใจได้
เออ เออ
งบประมาณจะจัดเท่าไหร่ก็แสดงว่าเอกชนสนับสนุนคุณเทพไทยเสนพงษ์และคณะสนับสนุน
ครับ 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 ครับ
ครับ
อาจจะมีการใช้เรียกว่าพื้นที่ของราชการบ้างก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เป็นการขอเรื่องก็ปกติ
ขอความอนุเคราะห์
อืม
ปกติแล้ว
ครับ
ระบบของราชการใครก็ขอสนาม
ประชาชนขอใช้ได้
ครับ
ได้ครับเพื่อ
หมด
อืม
ส่วนรวมเพื่อ
ครับ
ครับ
ชื่อเสียงจังหวัดผมก็ยังแปลกใจว่าเราทุกคนทั้งหมดเลยครับทั้งทั้งท่านยุทธการท่านอาจารย์มี
ครับ
อืม
ส่วนร่วมในการสร้างสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
อืม
ครับ
นะครับผมว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยว่าการสร้างชื่อเสียงเราต้องช่วยกันครับ
ครับ ครับก็ถือว่าสำคัญมากอ้าวสุดท้ายเชิญชวนในรอบเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงและในรอบชิงชนะเลิศครับ
ครับ ครับ
ก็เชิญชวนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงครับมาดูรายการที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับมาเป็นส่วนร่วมของการแข่งขันฟุตซอลเดือนสิบเทพไทยครับนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของคือว่าของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็ครั้งนี้ก็อยากให้มีส่วนร่วมกันทุกคนนะครับ
ครับ
ครับจัดเพื่อลูกหลานเป็นตำนานของงานเดือนสิบนครศรีธรรมราชครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ในช่วงสุดท้ายเราจะฝากอะไรครับคุณยุทธการครับ
ก็ฝากมาชมฟุตซอลเทพไทยครับเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจครับมาร่วมเชียร์ลูกหลานของพี่น้องในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสามคัดเลือกภาคสี่ระหว่างวันที่ยี่สิบตุลาถึงยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยเก้านี้ครับ
กีฬาพิเศษ อืม ครับ และเราจะลาด้วยกีฬาพิเศษวันนี้ก็คือมวยปล้ำ
กีฬามวยปล้ำครับวันนี้ครับพบกับตอนแรก
อ่าเป็นตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งของการทำสกู๊ปพิเศษวันนี้เวลาหมดครับเราสามคนนะครับ
ตอนแรกครับ ครับ
ผมจรัญ นิมุสิก
ผมยุทธการรัตนมาศ
และก็ต่อโต้ง
ครับผม
อ่าต้องลากีฬาเมืองคอนด้วยเวลาเพียงเท่านี้
ครับผม ครับ
พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
มวยปล้ำเป็นกีฬาที่นิยมเสมอมาตั้งแต่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ จุดกำเนิดของกีฬามวยปล้ำเกิดขึ้นเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี ในบริเวณที่ตั้งของประเทศฝรั่งเศส โดยมีหลักฐานเป็นรูปภาพเกี่ยวกับมวยปล้ำในถ้ำแห่งหนึ่ง ชาวบาบิโลนและชาวอียิปต์ได้เผยแพร่การแสดงของนักมวยปล้ำโดยการปล้ำและการเข้าล็อก ซึ่งเป็นที่รู้จักในปัจจุบัน ในยุคกรีกโบราณ มวยปล้ำมีหลักฐานอย่างเด่นชัดผ่านตำนานและเรื่องเล่าต่างๆ เช่นการแข่งขันมวยปล้ำและแง่มุมต่างๆในรูปแบบที่โหดร้าย ปัจจุบัน มวยปล้ำถูกบรรจุเป็นหนึ่งในกีฬาโอลิมปิก ส่วนทางโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราช ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ก็ได้มีการสนับสนุนกีฬามวยปล้ำเช่นกัน
ในส่วนของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราชนะคะ เราพยายามที่จะดำเนินการในเรื่องของการบริหารหลักสูตรนะคะ ในระดับของมัธยมที่เน้นหนักในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพราะนั้นผู้เรียนจะสามารถที่จะเรียนรู้นะคะ เอ่ อเรื่องราวต่างๆนะคะตามแนวทางของหลักสูตร ตามความสามารถและความสนใจของผู้เรียน การกีฬาก็เป็นเรื่องหนึ่งที่โรงเรียนได้ให้การสนับสนุน ให้เปิดสอนในระดับของรายวิชาสาระเพิ่มเติม ต่างๆมากมาย มีหลายชนิดของกีฬา สำหรับโรงเรียนของเรานั้น จุดสำคัญนะคะที่เป็นที่สนใจของชุมชนในปัจจุบันนี้และค่อนข้างประสบผลสำเร็จก็คือ กีฬามวยปล้ำ
การฝึกซ้อมนะครับ ทางนักกีฬามวยปล้ำของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะครับก็เรา ไม่ได้เป็น นักกีฬาโดยตรงเหมือนกับสังกัดของเรียนกีฬานะครับอาจจะมีอุปสรรคในส่วนของการเรียนนะครับการเรียนแต่ นักเรียน นักกีฬานะครับก็ได้ช่วยกันดูแลตัวเอง ในเรื่องของความรับผิดชอบการมีวินัย นะครับ ทำให้ ทำให้ นักเรียนนะครับได้เข้าไปศึกษาต่อ ในระดับต่างๆได้ในระดับมหาลัยด้วยนะครับในส่วนของนักเรียน
อุปสรรคในการสอนก็มีบ้างเล็กน้อยก็คือบางครั้งนักกีฬาก็อาจจะมี ความเหนื่อยล้ามากเกินไปด้วยบางทีเราฝึกสอนต่อเนื่องทุกวันนะครับก็อาจจะทำให้มีความขี้เกียจเล็กน้อยแต่เราก็จะ คอยพูดคอยให้กำลังใจและตักเตือนดึงนักกีฬากลับเข้ามาเพื่อ ให้รู้หน้าที่ของตัวเองว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรนะครับ
โดยเริ่มต้นจากความสนใจของคุณครูผู้สอนก่อนเป็นเบื้องต้น แล้วก็คุณครูผู้สอนเอ่อ เป็นคนที่นะคะ เคยเป็นนักกีฬานะคะมวยปล้ำมาก่อนเคยได้รับรางวัลในระดับต่างๆมาก่อน เมื่อมาทำการสอนที่นี่ ก็ได้นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้นะคะขึ้นมา ดิฉันก็ให้การสนับสนุนและส่งเสริมโดยให้เปิดโอกาสให้นักเรียนที่สนใจทุกคนไม่จำกัดเพศและไม่จำกัด อายุนะคะได้เข้ามา เล่นกีฬาประเภทนี้
บางครั้งนักกีฬาก็มีความ เหน็ดเหนื่อยจากการแข่งขันแต่ เท่าที่ได้สอบถามก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นจากการแข่งขันนะครับเพราะว่าต้องเตรียมตัวในเรื่องของการเรียนด้วยเตรียมตัวเรื่องของการฝึกซ้อมกีฬาด้วยแต่ เท่าที่ผ่านมาก็นักเรียนทั้งการเรียนแล้วก็การเล่นกีฬาก็ควบคู่กันไปด้วยกันได้นะครับจนเป็นที่ยอมรับของคุณครูผู้ปกครอง นะครับผู้บริหารนะครับ
ปัจจุบันผมก็ ทำหน้าที่ครูฝึกสอนนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือ ทาง อาจารย์ณรงค์ศักดิ์ร่มเย็น ฝึกนักกีฬามวยปล้ำไปด้วยนะครับ ก็ มาอยู่ ในโรงเรียนนี้ก็ น้องๆนักกีฬารุ่นใหม่ก็มีความพัฒนามากขึ้นมีความตั้งใจมีอุปกรณ์ที่พร้อมมากกว่ารุ่นพวกผม ก็ อยู่กับน้องๆน้องๆก็มีความตั้งใจดีมาก
ที่เข้ามาสนับสนุน บ้างก็จะเป็นหน่วยงานของ การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะมีการปกครองส่วนท้องถิ่น มี กีฬาระดับ มีสมาคมนะคะกีฬา จังหวัดนะคะสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็อาจจะมีบ้างในบางช่วงที่มี บุคคลนะคะที่ให้ความรักความเอ็นดูกับเด็กๆกับคุณครูเนี่ยให้การสนับสนุนเพิ่มเติมมา